แม้แต่พระเอกสอนรามยังวิ่งหนี แล้วคืนนี้
ตัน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 
นางสาวดำดงจะเจอเนื้อคู่หรือไม่ เอา
เอา
มันโง่
ถึงว่าล่ะไม่เห็นถึงว่าล่ะไม่เห็น
เอาละครับตอนนี้ต้องใช้ความสามารถใช้ความไวความเร็วของตัวเอง
เข้ามา
ว่าจะทันหรือไม่ เอา เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอาเอ้ย โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้ามา
หมาไปไหนวะ หมาของฉันอะ
อยู่ไหนอะ
หมาของหนูอะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเข้ามา
อย่า
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหจริงๆด้วยเนี่ยอันเนี้ย ของจริงเลย
เมื่อกี้
หนูว่าหนูกระเด็นตูดแล้วนะ
หัวโขกเหรอ ดังกุด
อุ้ย ตรงนี้เนี่ย
สวัสดีตอนเช้า Good morning
ยังไม่เช้าเลย
โอ้โหอันนั้นเหรอ
ถึงไม่ใช่ค้อนก็ถอนตะปูได้
มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูได้ไหมฮะมึงไม่
มึงตบกูทำไมเนี่ยอีหมี
เอาชื่ออะไรชื่อหมีเหรอ
หมี
หมีซะ
เฮ้ย
หมีซะ หมีแสวงหาคืออะไร
ต่อหมา
ที่อยู่แสวงหา
หมีแสวงหา หมาแสวง
คืออะไร
เฮ้ย
หมาแสวงบุญ
อ๋อ
แสวงบุญมายัน
มึงพูดกับกูขนาดนี้เลยเหรอ กูเพิ่งรู้นะ กูเพิ่งรู้
อะไรอ่ะ
มึงพูดกับกูขนาดนี้เลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มันหมายความว่างั้นจริงๆใช่ไหมมันผวนแบบนั้นใช่ไหม
เปล่ามันหมายถึงว่าหมาเนี่ยมันจมูกดีมันหาไปเรื่อย
เมื่อมึงมองโลกในแง่ดีมึง
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
คนอะไรรูปร่างแบบนี้เนี่ย
คนไม่ทั่ว
แล้วอยู่ดีๆมาวิ่งไล่จับฉันทำไมเนี่ยฉันยังไม่รู้จักเธอเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ
เป็นเนื้อคู่
ไม่ใช่เนื้อคู่ฉันใครจะไปคู่ด้วยในรูปร่างแบบเนี้ย
รูปร่างแบบนี้แล้วก็มีเนื้อคู่
ไม่ใช่ฉันหรอก
ใช่
ไม่ใช่หรอก
ไหนเล่ามาสิว่ามันเป็นมายังไงอยู่ดีๆมาบอกว่าเป็นเนื้อคู่ฉันเนี่ย
อย่ามามั่วเขาบอกไม่ใช่คือไม่ใช่มันไม่
ฉันน่ะ เขามีปาก
ก็มันไม่ใช่หรอกที่เขาเล่นกันแล้วจะมานั่งแดกคนเดียวเนี่ย ไม่ใช่หรอก
กูไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่มีในสารบัญไม่มีในระบบหรอก กูไม่ได้ว่ามึงกูเอ่ยชื่อมึงเปล่า
ไป
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไหนเล่ามาสิ
อ๋อ จะตัดหลอดให้สั้นลง
ฉันน่ะมีชื่อว่าดำดงฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชีวิตปกติเลยพี่หนูใช้ชีวิตปกติเลย
ปกติหน้าตาเป็นงี้ไหม
หนูก็สวย
คนอะไรรูปร่าง
ปกติเราสวย
วันที่หนูเป็นคนสวยนะ
เหรอ
ใช่แล้วทีนี้หนูสักวันหนึ่งอะหนูไปเที่ยว ทะเล หนูไปเที่ยวทะเลแปซิฟิก
เที่ยวทะเลแปซิฟิก
หนูไปขึ้นเรือ
ขึ้นเรือแปซิฟิก
และด้วยความคือหนูไปกับครอบครัวไง
เออ
และด้วยความหนูแบบว่าหนูเนี่ยความสวยของหนูอะ พี่สาวหนูอะเขาอิจฉาหนู
พี่สาวเธอเองนะ
อิจฉา
อิจฉากันเองเนี่ยนะโอ้โหเป็นไงแล้วก็ทำไง
ใช่ เขาก็ถีบหนูตกเรือเลย
ทำได้ยังไงพี่สาวถีบตกเรือเลย เออสมน้ำหน้า ไม่ใช่ดีมันไม่ถีบหน้า
ถีบตรงตัว
ถีบตัวเรา
แล้วหนูก็ตกลงไปใช่ไหมหนูก็แบบ
ขอบคุณน้องเดมนะ
หนูก็ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
เออเราว่ายน้ำไม่เป็น
หนูก็ปอมแปมปอมแปมปอมแปมแล้วหนูก็จมลงไป
โอ้โห
พี่รู้ไหม ว่าร่างของหนูนั้นไปกระทบกับอะไร
ขอบคุณครับ
ล่างไปกระทบกับโขดหิน
ไม่ใช่ ไปกระทบกับถ้ำพญานาค
ว้าย
ใต้บาดาล
แปซิฟิกมีถ้ำบาดาลด้วย ถ้ำพญานาคด้วยเหรอ
ใช่ถูก
และสำหรับตอนนี้ มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ลูกติดสัตว์อะ
พี่แล้วทีนี้พญานาคเขาก็ช่วยชีวิตหนู
ฮะ
เขาก็ช่วยชีวิตหนูเขาบอกว่า
เขาช่วยชีวิตยังไง
เขาเรียกรถโรงพยาบาลมาเลย
โอ้ดีนะเขายังเรียกรถโรงพยาบาลมาให้
ไปเรียกรถโรงพยาบาลมาให้หนูบอกมาช่วย มาช่วยนางฟ้าตกมาจากสวรรค์
นานไม่ได้ลงมาจากน้ำหรอกมาจากสวรรค์ซะแล้ว
ใช่
หนูก็สวยอ่ะ
หน้าซ้นหมดแล้ว
เออเพราะว่าเราสวยอยู่ฮะ อะไรนะ
ตกมาจากเรือหน้าซ้นหมดแล้วนะ
ไม่สนจ้ะ
หัวหน้า สนนะเขาใช้กับตีนครับ เขาไม่ได้ใช้กับหน้าครับ
โอ้โห
หน้าช้ำหน้าช้ำ
แขนก็ใช้ได้ ฟังให้จบก่อนที่
เออ
แขนก็ใช้แขนซ้อน
แขนซ้นฝ่ามือซ้น
อ๋อสวยก็ได้เหรอ โอเคโอเคช่างมัน
อุ้ย ตีนซ้นเลยทีนี้
ว่าช่างมัน
อ๋อเขาเรียกส้นตีน
แล้วทีนี้นะพี่แล้วพญานาคเขาก็เรียกรถโรงพยาบาลมาช่วยหนูหนูก็ฮิบ ฮิบ ฮิบแล้วฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาเลย
ปั๊มหัวใจแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ฟื้นขึ้นมาไอ้
โอ้โหแล้วนอนพักอยู่กี่วันน่ะ
ตายแล้วตายเอ อะไร
ไม่ต้องรอ
ฟื้นร้องฟื้นไง
อ๋อไม่ต้อง
กูงงตั้งแต่รถโรงพยาบาลวิ่งใต้น้ำแล้ว
ตอนนั้น
มึงบ้าแล้ว
มึงไงควายโง่
ทำไมอ่ะ
มันมี
มันไม่มีหรอกมึงอะมั่ว
วันบอกยังมีเลยมึงบ้างี้
หายลงไปยังไงแปซิฟิกมีพญานาค
เขาอยู่ใต้บาดาลมึงอย่าไปโง่อะไร
อ่ะ
ทีนี้พญานาคเขาก็ชอบหนูเลยพี่
แล้วพอฟื้นขึ้นมาเขา
สองคนเขามาแย่งหนู
อ๋อเหรอ
หนูก็บอกโอ้ยไม่เปิดใจรับใครหรอกไปค่ะไปค่ะหนูพูดอย่างเงี้ยบอกว่าสิอารมณ์จ้ะแล้วเขาก็บอกว่าเอางี้ดำดงเราเป็นคนสวยมากนะเอางี้เดี๋ยวไปตามหาเนื้อคู่เองปะผู้ชายคนไหนเขาโดนตัวแล้วไม่คันแต่ผู้ชายคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของหนู
อ๋อ
ไม่จริงหรอก โกหกนี่แต่งเรื่องขึ้นมาเอง
ไม่แล้วแม่เบล
แต่ตอนหลังมันไม่เชื่อแต่ว่าที่ตกไปเจอพญานาคอันนี้เรื่องจริง
เชื่อเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะ
จริงๆนะ เออพญานาคอะ
ใช่ใช่หัวหน้าพูดชอบ
แล้วนี่มีรถวิ่งไปรับใต้น้ำมันของเออนี่น่าเชื่อ
อันนี้ใช่
อันนี้เชื่อเขา
แต่บอกไม่คันนะไม่จริงหรอกไร้สาระ
เออ เออ
เออ นี่ เอาแบบนี้แล้วกัน เธอรู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
รู้จัก
ถ้าอย่างนั้นเธอไปหาพานทองมาให้ฉัน3 วัน ถ้าหามาได้ ฉันสอนสิงห์เนี่ย จะยอมแต่งงานกับเธอ
เออ มึงอยากได้เขามึงก็ไปหาพานมา
ถ้างั้นรีบไปเลยเดี๋ยวนี้เลยรีบไปหาพานทอง
เวลาที่ว่าพูดเมื่อกี้ก็เขียนลงไปสัญญากัน
อะไรสัญญาอะไรอีกอะ
จะมาเขียนอะไรมันเสียเวลา
เขียน
ไม่ต้องเขียนหรอกนี่ฉันเป็นเจ้านี่พยานนั่งอยู่กันเต็มเลยเนี่ย
เออ
เอามันไป
ไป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 หาพานทองเลย
ไม่
จะไปไม่เขียน
ไม่ไป
ตายแล้วฝ่าบาท เราต้องปรึกษากันแล้วล่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมเขียนเนี่ยมันก็ไม่ยอมไปใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ไปเราก็ไม่ได้ผ่านทองมาลดลาลัญญาเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมมันไปก่อนเขียนสัญญาอาจจะได้พอได้ผ่านทองมาลดลาลัญญาจากการให้เป็นมาแล้วทีนี้เราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งไงฝ่าบาท
อีกวันหนึ่ง
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟังด้วย
ฟังยากนะ ไอ้แฉเขียนกันแล้วกันนะ
ได้เลย
เขียนไป
มีเพนไหม ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปหาพานทอง ที่เขาสามร้อยยอด ภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้ เราสอนสิงห์ จะยอมแต่งงานด้วย ลงนาม สอนสิงห์แสวงหา อ่านดูสิล่ะ ต้องเขียนสัญญาด้วย
เขียนดูก่อน
ทำอะไรน่ะ
ประทับตา